ตำยังไม่หมดจ้า วันนี้จะมาตำข้าวโพดนะคะ นี่นึ่งมาเมื่อกี้นี่ ต้มเองข้าวโพดข้าวเหนียวแล้วก็สวิต จะตำข้าวโพดใส่ไส้กรอกแล้วก็มียอดผักหวานบ้านแล้วก็กะหล่ำปีลวกด้วยค่ะ เดี๋ยวจะลวกค่ะ ต้มน้ำและเตรียมลวกผักนะคะ เดี๋ยวจะตำส้มตำไม่ใช่ส้มตำสิตำผลไม้ตำข้าวโพดใส่ไส้กรอกค่ะ กับผักด้วยนะคะ ลวกเสร็จแล้วนะคะ ข้าวโพดก็หั่นแล้ว มีน้ำปลาร้าด้วยคราวนี้ มีน้ำตาลปี๊บค่ะ นี่ก็เครื่องส้มตำเลยนะคะตำไม่เผ็ดเท่าไหร่ใส่กระเทียมใส่พริกลงไป ใส่ไม่เผ็ดนะคะสามเม็ดอีกเม็ดแล้วกัน เม็ดเขียวใส่เม็ดไป4 เม็ด ใส่มะเขือเทศน้ำตาลปี๊บตามลงไป ค่อยๆ นี่ให้น้ำตาลละลายก่อนนะฮะ แล้วถึงจะใส่น้ำปลาร้าเติมมะนาว เติมอะไรลงไปนะคะ ขาดไม่ได้น้ำปลาร้าค่ะ นิดนึงนะคะ เยอะจะเค็ม ปลาร้านัวๆลงไปแล้วนัวๆแล้วใส่ข้าวโพดลงไป ชิมรสตามชอบครับตามด้วยไส้กรอกกับผักค่ะเลย มือเดียวนะคะ ชิมรสตามปรุงรสตามชอบนะคะ จะเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ด มันนี่คงไม่มีเนาะ
1 นาทีครึ่งอะ
หน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้แหละ ใส่ยอดผักหวานด้วย เอาลองดูแล้ว ตำข้าวโพดกินปลาร้า